ยา Clozapine เป็นยาที่ใช้รักษาสคิโซฟรีเนียที่ใช้ยาอื่นไม่ได้ผล ผลข้างเคียงของยา รบกวนการนอน หัวใจเต้นเร็ว หน้ามืดเมื่อเปลี่ยนท่า มีการเปลี่ยนแปลงของ EKG อะกรานูโลไซโทซิส มีไข้ เป็นต้น คำแนะนำ 1. รับประทานยาพร้อมอาหารหรือนม เพื่อลดการรบกวนในกระเพาะอาหาร 2. หลีกเลี่ยงการดื่มสุราและยาที่กดประสาท เช่น ยานอนหลับ ยารักษาอาการแพ้ เป็นต้น 3. หากมีอาการผิดปกติ เช่น มีไข้ หนาวสั่น เจ็บคอ ไอ ปวดหลัง ให้รีบไปพบแพทย์ 4. ยานี้อาจเป็นสาเหตุทำให้มึนงง ตาพร่ามัว ห้ามขับรถหรือใช้ของมีคม